โอเคครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับ CATTER X2 ก็วันนี้เราอยู่ใน Garena Free Fire กันอีกแล้วนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนพี่ก็จะมาแลกผลึกคริสตัลนะครับทุกคนที่จริงพี่ก็มีหมดแล้วนะครับทุกคนน้องๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับทุกคน พี่ก็มีหมดแล้วนะครับแต่พี่จะมาแบบว่า เอาผลึกคริสตัลมาทิ้งอะครับทุกคนเออ แบบ เอามาซื้อเล่นๆอะนะทุกคนเออแบบมันเหลือครับทุกคนเออพอดีพี่มีหมดแล้วนะครับทุกคนถ้าทุกคนเห็นแบบนี้นะครับที่มันขึ้นผลึกคริสตัลหนึ่งเนี่ยครับ มันมันเป็นหน้าจอที่ทุกคนมันบั๊กนะครับทุกคนอ่ะของพี่มันเขียนว่ามีหมดแล้วนะครับทุกคนหน้าจอของทุกคนมันบั๊กนะครับทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะครับทุกคนโอเคเอาแบบแฟร์ๆนะพี่จะมาสุ่มนะครับทุกคนพี่จะนับหนึ่งถึงสี่นะครับทุกคนถ้าได้ตัวไหนพี่จะเล่นตัวนั้นนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่โอ้
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ก็ได้ตัวนี้นะครับทุกคนอือ ก็มันมีหลายตัวนะครับทุกคนอือพี่ก็ได้ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่แลกเลยละกันนะครับทุกคนพอดีพี่มีแล้วนะครับทุกคนอือพี่อยากได้อีกอะครับทุกคนอือ ก็ได้แล้วครับทุกคน พอดีพี่มีแล้วนะครับทุกคนอือ โอเคพี่ใช้เลยละกันนะครับทุกคนอือ อ่าทุกคนโอ้โหก็เท่ นี่ทุกคนโอ้โหเปล่งปลั่งอะครับทุกคน โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนโอ้โหชุดอ่ะชุดอ่ะทุกคนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โคตรใหญ่อะครับทุกคน โอ้โห ดูสิทุกคน โอ้โหก็ก่อนจะไปรับชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับทุกคนใครที่กระดิ่งไม่แจ้งเตือนก็กดยกเลิกแล้วก็กดใหม่นะครับแล้วก็กดไปที่ทั้งหมดนะครับทุกคนโอเคก็ไปเลยนะครับทุกคน โอ้ โอ้โหกระโปรงโคตรเท่อะครับทุกคนเออทุกคนอย่าดูที่อื่นนะครับทุกคนดูที่กระโปรงนะครับทุกคนโอ้โหพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้โหกระโปรงมัน มันมันแบบว่ามันยังไงอ่ะมันปลิวได้ด้วยนะครับทุกคนคือ โอ้ พี่เลือกถูกนะครับที่พี่เลือกชุดนี้นะครับทุกคนเออโอ้โหไม่มีคนอ่ะครับทุกคน <coughs> โอ้โหเมืองร้างครับทุกคนเอ้ยเจอละหน้าหน้าทุกคน ตัวนี้น่าจะเก่งอยู่เอาเรื่องนะครับทุกคน น่าจะเก่งเอาเรื่องนะครับทุกคน แต่แต่ไม่เท่าพี่หรอกครับทุกคนเออ พี่ยิงหัวทุกเม็ดนะครับเมื่อกี้ทุกคนเออ โอ้โหจบละ พี่ลูกซองพี่ลูกซองดีกว่าทุกคน เฮ้ยมีมีมีคนทุกคน โอ้โหพี่ไม่มีลูกซองเมื่อกี้ โอ้โหดูเลือดพี่สิทุกคนโอ้โหใครจำได้บ้างอะครับทุกคน มีพี่คนเดียวนะครับทุกคนที่ทำได้นะครับทุกคนคือ เลือดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะครับทุกคนเมื่อกี้ทุกคนคือ โอ้นะครับ เป็นน้องๆก็คงตายไปแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปหอนากาเลยนะครับทุกคน เฮ้ยมีกล่องศพทุกคนโอ้โห รถเป็นอะไรทุกคนเมื่อกี้พี่เล่นบาลีดีกว่าทุกคนด้านหน้ามีคนทุกคน เฮ้ย เอ ดับเบิลยู ไม่ใช่บาลีทุกคน พี่ชอบเลยทุกคนพี่ชอบ พี่อย่างชอบอ่ะทุกคน เฮ้ยมีคนยิงทุกคน เฮ้ยมันยิงพี่ว่ะทุกคนมันยิงพี่ว่ะ ไป หัวน่ะครับทุกคนหัวเจ็บอ่ะ ไป เอ้า เฮ้ย สวย มันมีตัว เฮ้ยอะไรละ ไป เฮ้ยมันนอนอ่ะ ไปโอ้ย ออกมา ไป โอ้โหกระบาลแตก ตัวนี้มันปั๊มยาอยู่ทุกคน โอ้โหหัวล้วนๆอ่ะครับทุกคนเออไม่ตายอ่ะครับทุกคน ไป มันมีเพื่อนอีกวะโอ้โหเพื่อนเยอะนะเราอ่ะ เอ็ม พี สี่สิบ เล่นไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห เจ้าละ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เข้าวะ ไป ไป เฮ้ยมันยังเพื่อนอีกเหรอวะ โอ้โหเพื่อนโคตรมากอ่ะครับทุกคนเออ พี่คนเดียวอ่ะครับทุกคน มันมาเป็นตี้อ่ะครับทุกคนจบละ มันอยู่ไหนวะทุกคน ขอดูว่ามีใครบ้างทุกคนโอ้โหไม่มีใครว่ะคนมันจะหลงมาคนเดียวนะครับทุกคนตัวเนี้ยอ้าว มีคนโดนกับระเบิดพี่อ่ะครับทุกคน จบละ <coughs> เฮ้ยด้านบนมีคนทุกคน ไปเลยจังหวะนี้ทุกคน มันมีอยู่หนึ่งคนนะคนเมื่อกี้อ้าวหุ่นหรือวะทุกคนเฮ้ยคนคนทุกคน มีการตั้งไอวอลเกิดขึ้น เฮ้ยเห็นละเห็นละ แตก แตก เฮ้ยมีเพื่อนทุกคน แตกโอ้โห สองตี ไม่ใช่สองคนเก็บหมดอะครับทุกคนเออเป็นน้องๆน้องๆคงตายแล้วครับทุกคนเมื่อกี้อะทุกคนเออ โอ้โหฝีมือไม่ถึงก็ตายไปแล้วนะครับทุกคนแต่อันนี้มันเป็นพี่ไงทุกคน โคตรโอนไหม จังหวะ โอ้โหกระสุน เอ ดับเบิลยู ก็จะหมดแล้วว่าทุกคนมาดูซิว่ามีกระสุน เอ ดับเบิลยู ไหมโอ้โหมีอะครับทุกคนเออจริงๆพี่จะเล่นสองกระบอกนะครับทุกคนเออมันมันโกงเกินอะครับทุกคนเออ เดี๋ยวมันจะแบนพี่นะครับทุกคน แค่หนึ่งกระบอกก็โหดอยู่แล้วครับทุกคนโอ้โหวงกว้างแต่เหลือเก้าคนนะครับทุกคนคิดดู อ่ะเดี๋ยวเราไปดักที่บนเขาดีกว่านะครับทุกคน โอ้โหโคตรโกงอ่ะครับทุกคนเออ ไอ้วอมีสิบลูกอ่ะครับทุกคน เดี๋ยวพี่ขอดักบนภูเขาก่อนละกันทุกคนโอ้โห นึกว่าวงบีบมาเนี้ยครับทุกคนโอ้โหอุตส่าห์ขึ้นบนภูเขาแล้วนะครับทุกคน จบละวงบีบไปนัวครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปดักวงเลยนะครับทุกคน โอ้โหเหลือหกคนครับทุกคน ไม่มี อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปลูเปล่าวะคน เฮ้ย มันเก็บสามตี้มันเก็บสามคนอ่ะครับเฮ้ย ไม่ใช่ละครับทุกคนไม่ใช่ละ โอ้เมื่อกี้มันเก็บสามหัวครับตัวไหนวะทุกคน แตกนะ โอ้โหไม่ตายอ่ะครับ โอ้โหไอวอมากว่ะ ทำโชว์ไอวอมากพี่ก็มีอ่ะครับอืม เออ แตก นัดเดียวอ่ะครับทุกคนหัวแตกอ่ะครับทุกคนเมื่อกี้โดนหัวนะครับทุกคนคือ เฮ้ยพี่ว่าตัวนี้มันโปรอ่ะคนตัวสุดท้ายอ่ะ เมื่อกี้มันเก็บสามหัวนะครับทุกคน เออเห็นไหมทุกคนมันเก็บสามตัวรวดนะครับทุกคน พี่ว่าน่าจะโปรนะครับทุกคนตัวเนี้ย อ่ะพี่ยืนวัดเลยครับทุกคนกลางวงเลยครับทุกคนมาดูว่ามันจะโปรไหมนะครับทุกคน เฮ้ยเห็นแล้วทุกคน เฮ้ยโปรเหรอ หัวแตกโปรก็มาสิครับโปรมาสิครับ โอ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะมันเล่นอะไรวะคน เฮ้ย วี เอส เอส เหรอไม่ใช่นะคุณเฮ้ยมันมันหายตัวครับทุกคนเฮ้ยมันอยู่นอกวง เฮ้ย เฮ้ยหรือว่ามันโปรคน อ๋อ โอ้โห โอ้โหทุกคนดูสิโอ้โหมันยอมตายวงนะครับทุกคนมันรู้ไงว่าเดี๋ยวมันมาก็ตายพี่อะครับทุกคนเออ มันยอมตายวงอะครับทุกคนโอ้โห มันว่าโอ้โห CATTER X ทู อีกแล้วเหรอยอมตายวงดีกว่านะครับทุกคนเออโอ้โหก็สิบ kill อะครับทุกคนปกติพี่ก็ยิงได้ห้าสิบ kill นะครับทุกคนเออ แต่นี้พี่ก็ยิงแค่สิบ kill ก็พอนะครับทุกคนเออได้มีพี่ก็หนึ่งล้านนะครับทุกคน
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
พี่ไม่อยากจะโม้ครับทุกคนอ๋อแล้วครับก็จบไปแล้วนะครับทุกคนก็ชุดนี้ก็โคตรโหดนะครับทุกคนเออมันเอามาสุ่มที่ lucky แล้วนะครับทุกคนแต่พี่สุ่มไม่ได้นะครับทุกคนพี่เลยมาเอากับผลึกคริสตัลนะครับทุกคนเออที่จริงแล้วมันก็สวยดีนะครับทุกคนอืมโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์พี่ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน